กอบชุดตกกุ้งอ่ะยัง
ยังยัง เอาเริ่ม
เราจะมาประกอบชุดตกกุ้งกันก่อนนะครับผม อันดับแรกก็ร้อยตะกั่วเข้าไปก่อน แล้วก็ตามด้วยลูกหมุนนะครับ
ไม่เอาไม่เอา
เราก็ปัดตัดปลายสายทิ้งไปนะครับผม
อ๋อมันทำอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ส่วนตัวเบ็ดเราผูกไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมไว้แล้ว
อ๋อขอขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ้ อันนี้ตัวเบ็ดจากที่ไหนครับ
อ่า ดัดเองครับ จากพ่อผมดัดเองครับผม
คุณเอกอัมพวา
อ่าเอกอัมพวาครับ
ชื่อดังไง
ครับผม
โอเค แจ่มเลย
ที่ต้องผูกเอาไว้นี้เพื่อเพื่อมันขาดเราจะได้สามารถเปลี่ยนตัวเบ็ดได้เร็วขึ้นนะครับ
อืม
ไม่ต้องมานั่งผูกใหม่
เพราะขาดประจำ
ใช่ เพราะว่าอุปกาสโอกาสที่จะขาดมันสูงครับ
ขาดขาดประจำ
เรียบร้อยครับผม
เอ้าทำไมทำไมไวจังวะ
<laughs>
ฮะทำไมไวจัง
ผูกไว้แล้วไง เตรียมเตรียมตัวเบ็ดไว้แล้ว เราแค่ผูกลูกหมุน
กะมาถึงปุ๊บซัดเลย
ใช่
โอเคถ้างั้นเราก็ไปเริ่มกันเลยใช่ไหม
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
โอเค
อ๋อเดี๋ยวก่อนต้องย้ายที่แล้ว อย่างนี้
วิวครับอย่างสวย พระอาทิตย์
อันนี้อะไรข้าวเหนียวหมูเหรอ
ข้าวเหนียวหมู
ไส้เดือนไส้เดือนไส้เดือน
ไส้เดือนอะไรครับไส้เดือนดำแดง น้ำไส้เดือนน้ำ
ไส้เดือน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอปิดอีกทีครับทำไมต้องต้องพลิกอย่างนี้แล้วเปิดครับ
อ่า ก็ไส้เดือนมันอยู่ข้างล่างครับผม
อ๋อโอเค
นี่ครับผมอ่า ให้ดูไส้เดือนที่เราจะใช้ตกกันนะครับ
โอ้ สุดยอด สุดยอดเลยครับ
โอ้ เหนียว
เฮ้ยตัวใหญ่เลย ดิ้นดิ้น เดี๋ยวไส้เดือนแม่งดำดิน
โอ้ยดินแข็ง ไม่รู้อย่างเงี้ยวันเนี้ยยังไงก็ต้องได้ตัวสิบขีด
ทำไมทำไมถึงต้องเป็น อ่าช่อง OZone นะครับ ฮะ
ฮะ
ทำไมถึงต้องต้องเป็นช่อง OZone
อ๋อพอดีผมชื่อโอครับผม
<laughs> แล้วโซนอ่ะ
โซนก็คือเป็นพื้นที่ของผมอะครับ
นี่พื้นที่ของโอ
ผมชอบ ใช่ครับผม
โอ้ได้ดอน แรกครับ
เนี่ย
ใช
มัน่มันไม่ตกใช่ไหม
เดี๋ยวเรายืนเฝ้าครับผม มารอลุ้นกันครับผม